สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผมอู๋นำไชยจะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามหาแนวทางตัวเลขเนาะครับผม ก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับโชครับลาภมั่นหมานเนาะครับ มื้อนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศเนาะครับผมพาพ่อแม่พี่น้องมา ชมวิวบรรยากาศเนาะครับนี่ครับมาวัดสิริพรเนาะครับผม มากับแม่น้ำเชียพ่อเก่ามาเชียครับ มาตามแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องพร้อมเนาะครับผม เปลี่ยนวิวบรรยากาศให้ FC ทุกคนเนาะครับนี่ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของเจ้นุ๊กเนาะครับผม ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับ ครับ วัดเพิ่นก็สวยแฮงเนาะครับผม ก็ขอบคุณแฟนคลับทางช่องเนาะครับผมที่กรุณาเมตตาให้แนวทางอู๋นำไชยเนาะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ก็ สู้ๆกันต่องวดเด้อครับผม เลขมีเข้ามีหลุดได้ครับ นี่แหละครับ พ่อเก่ามาเชียร์ซิ่งครับผม ทางขึ้นวัดเด้อครับผมนี่ครับให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน ได้เบิ่งนำกันครับผม แดดร้อนนิดนึงนะครับแต่อู๋นำไชยก็ หาวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับ ครับทางเข้าเป็นอุโมงค์ พญานาคเนาะครับ นี่ครับ แต่กี้เพิ่นเฮ็ดทันแล้วเนาะครับผมอู๋นำไชยมาครับแต่น้อยๆครับ เกาะกลางน้ำเนาะครับผม นี่ครับ มีทางอ้อมไปเนาะครับผม ครับก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปอู๋นำไชยเนาะครับ กดติดตาม กด คอมเมนต์ในอู๋นำไชยเนาะครับผมขอบคุณทุกคนเด้อครับผมนี่ครับ เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับผมอู๋นำไชยจะพาพ่อพี่น้องไป รับชมรับฟังคลิปแนวทางตัวเลขนำกัน ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ
อ๋อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้เจ้นุ๊กเนาะ
ครับผม ครับมาเบิ่งตัวเลขนำกันนะครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นงวดเก่าเนาะครับเจ้นุ๊กชุดเต็มเลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
17 มกราคม 2568 ครับ บนล่างครับผมวิ่ง3เนาะครับ ครับ
เพิ่นก็เข้าเนาะ
แม่นครับผม
3223ค่ะ
ครับผมสองตัวบนล่าง
เพิ่นเข้ามาหลายงวดเลยเดะ
แม่นครับ
ค่ะ
งวดเก่า779ครับผม
ค่ะ
ครับ
งวดเก่า779อีหยังหำ
779กับ23ครับ
ค่ะ
มาเบิ่งงวดใหม่ครับผมเลขเจ้นุ๊ก1 กุมภาพันธ์ 2568เนาะครับ
ค่ะ
วิ่งบนล่าง7กับ3เน้นไปที่7ครับ
อ๋อเพิ่นมัก7
แม่นครับ
อ้าวบัดนี้
2ตัวบนล่างครับ
ค่ะ
73 76 78 36 68 38ครับเน้นไปที่73กับ68ครับ
แต่ว่างวดว่าหันเพิ่นมี49พร้อมเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นฟันธง49 บ่เข้าค่ะท่านผู้ชมมาเข้าชุดเต็มเพิ่นเนาะ
ครับ ครับแล้วชุดเต็มมาให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งนำกันครับ
ค่ะเพิ่นเจาะเลขวิ่งนี่พลาดยากเด้อค่ะท่านผู้ชมเจ้นุ๊กนี่
ครับ
เจ้นุ๊กเจ้ฟองเบียร์เพิ่นทันได้มาขอบคุณแนวทางข้อมูลเจ้นุ๊กขอบคุณ FC ใจดีเพิ่นส่งมาให้เนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นมัก73บ่หำ
แม่นครับเพิ่นมัก7กับ3ครับ นี่ก็จับคู่เลยครับ73ครับ
73 68เพิ่นมักเนาะ
68ครับ เลขเน้นๆทั้งนั้นครับผม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเจ้นุ๊ก
ครับ
FC เพิ่นส่งมาให้ น้ำเชียก็เลยเอามาให้อูน้ำชัยลง
ครับ
2งวดนี้ค่ะ แต่ว่าน้ำเชียก็เห็นข้อมูลเพิ่นมา
2 เดินดีนะครับ
หลายงวดแล้วเพิ่นเข้าตารางเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เข้าตาราง51ก็เข้าตรงๆเลยน้ำเชียเห็นค่ะ
โอ้ครับ
นี่ล่ะค่ะเอาแคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเจ้นุ๊กค่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวคลิปต่อไป น้ำเชี่ยจะเอาเลขวิ่ง พี่อิฐสมุทรปราการเด้อค่ะ
ครับ
ให้อูน้ำชัยตัวเดียวเด้อค่ะเลขวิ่งพี่อีทสมุทรปราการค่ะ
ครับ เม็ดเดียวตัวเดียวเน้นๆครับ
ค่ะ
รอรับชมได้เลยครับผม
เอาค่ะ
มื้อนี้
อ๋อค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะก็ได้เห็นกันแล้วของเจ้นุ๊กค่ะ
ครับ
เพิ่นวิ่ง7กับ3ค่ะ
ครับ
เลขเพิ่นเดินดีเด้อค่ะเลขลางค่ะ เลขลางเดินดีมากค่ะท่านผู้ชม ค่ะเอา เปลี่ยนบรรยากาศ
ครับผม
มาให้พี่น้อง FC เบิ่งเนาะ
ครับ เย็นสบายครับผม
เนาะ
สบายตาครับ
ไปย่างเบิ่งก็ได้
เงียบ
อยู่วัดไสนี่
วัดสิริพรครับ
โอ้สิริว่า
ครับ
ค่ะโอ้ ใส่กันมาแต่งตัวเป็นจั่งใดมื้อนี้โอ้
ไล่ครับ
ส่งไล่ ส่งไล่หมาเฮา เอ้า โอ้เพิ่นมีคอพร้อมเด้หำ
ครับ
อัน คอระฆัง
พอละครั้ง
พูนตรงยาวไปพุ่นเด้อหำ
มันต้องมีแนว
พุ่นอยู่ที่หนึ่งพุ่นไหมหำ เอาลองไปย่างมาเริ่มต้นดูให้ชื่อเสียงโด่งดังให้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นได้ถือเลขนำเนี่ย เปลี่ยนบรรยากาศค่ะท่านผู้ชม ค่ะกับแนวทาง ของเจ้นุ๊กค่ะ
แม่บอกแม่ขอแรงเอามาไว้ท่านนี้ลูก จ้ะมันตกลงน้ำอันนึงสอบมาโหลด มันตกลงน้ำเจ้าก็ได้ลงเอา อันนึงกับมันนั่นแหละเออจับมันโหลดจับมันโหลด
คอมาไหมหำ
มันตกลงน้ำเจ้า มันจะตกเจ้าต้องลงเอาร่างที่หัวเจ้า
อืม
เดี๋ยวด้วยกันจะมาตกน้ำ
เสียงดีตัวละค่ะ ได้หน่อย ล้วนล้วนมาเลยหำ เออ อ๋อค่ะท่านผู้ชม เจนุกเลขวิ่งงวดนี้ได้มา3กับ7ค่ะ3กับ7เพิ่นเน้น7ค่ะท่านผู้ชม เน้นตัวไหนมาตัวนั้นค่ะท่านผู้ชมเลขวิ่งเพิ่นเดินดีมากค่ะ เอาสาธุวันนี้
ปังครับ
ปังๆค่ะ กับฝันให้มันแม่นๆคือจัง แต่สมัยก่อนผุนเนาะฝันแม่นค่ะ
ครับ
เอาไปคืนเพิ่นได้อหำ
ครับ
เบิ่งว่าหันนี่ปลากะหลายอยู่เดิ
หลายยืนบ่ปลา
หลายคักกะโอ้งามงามงาม ยามหนาวหม้องนี้สิหนาวคักอยู่เดิเนาะ
ครับ
ค่ะ
เย็นธรรมชาติครับ
ค่ะ สิเลิกคักอยู่แล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันพอลึกลับท่านไหนมาอันบ่
พอลึกลับเลขฝันท่านมาครับ มีแต่เลขคำนวณ
ว่าหันเพิ่น
FC ไปหมดแล้วครับ
อันเพิ่นฝันแม่นบ่หำได้79
แม่นฝันอยู่อั่นโรงน้ำตาล
โอ้
นอนใต้ ฮ่มโพธิ์ใหญ่ไหมครับ
ป๊าดเพิ่นฝันแม่นเนาะ ตั้งแต่บวชมาก็แม่นอยู่แล้วค่ะท่านผู้ชม
ฝันแม่นคักครับ
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางของเจนุกเนาะ
ครับ
ค่ะพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ